สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ MSU Insider นะครับ วันนี้เราจะมาในชื่อตอนเรื่องของชีวิตใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัยครับ ในการตรวจสุขภาพก่อนเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เล็กๆนะแต่ว่ามันสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รายการของเราก็เป็นพื้นที่สำหรับน้องๆนิสิตนะแล้วก็ทุกคนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงบทชีวิตบทใหม่กันนะครับ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวที่สำคัญ คำแนะนำที่ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ เพื่อให้การเริ่มต้นใหม่ในมหาวิทยาลัยเต็มไปด้วยความมั่นใจ และก็พร้อมก้าวต่อไปอย่างมีพลังนะครับ ในตอนนี้นะครับผมขอชวนคุณมาทำความเข้าใจเรื่องเล็ก ๆ ที่หลายคนมองข้าม แต่ความจริงแล้วสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะกับน้องๆเฟรชชี่ที่กำลังเตรียมตัวเข้าเรียนนั่นเองนะครับก็คือการตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตรวจไปทำไมนะเราก็ไม่ได้ป่วยนี่นาทำไมต้องมีขั้นตอน ตอนนี้ก่อนเปิดเทอมด้วยนะครับ หรือแม้แต่ถ้าไม่ตรวจเนี่ยจะได้ไหมนะครับคำถามเหล่านี้ไม่ผิดเลยครับ เพราะหลายคนเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ฟังคำอธิบายอย่างจริงจังครับ วันนี้เราจึงขออาสาไปเจาะลึกถึงเหตุผลเบื้องหลังของกระบวนการตรวจสุขภาพรวมไปถึงสิ่งที่นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยครับต้องรู้สำหรับปีการศึกษา 2568 นี้นะครับ ถ้าคุณกำลังเตรียมตัวเป็นนิสิตใหม่หรือว่ามีคนใกล้ชิดที่กำลังก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย อย่าเพิ่งหมุนข้ามกดข้ามมันนะครับ เพราะตอนนี้เราจะตอบทุกข้อสงสัยของคุณได้อย่างแน่นอนนะครับ พร้อมหรือยังครับ ไปฟังพร้อมกันเลย โอ้โห ใครตื่นเต้นบ้างครับ ยกมือขึ้นนะฮะ แต่ก็ยินดีล่วงหน้าต้อนรับน้องๆเฟรชชี่ทุกคนนะครับ เข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัยกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะได้ถือกระเป๋าใบใหม่ใส่ชุดนิสิตสุดเท่เดินสวยๆเข้าห้อง ผมอยากจะมาขอชวนมาคุยเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือการตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียนนั่นเองจ้านะครับเพราะนี้แล้วเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับหลายคนคงแอบคิดในใจอยู่ว่า เฮ้ย หนูก็ไม่ได้ป่วยนี่นะมาตรวจทำไมอีกเล่านะ หรือว่า เมื่อปีที่แล้วก็ตรวจที่โรงเรียนไปแล้วนี่นะ อันนี้ผมเข้าใจเลยครับ มันเป็นคำถามยอดฮิตของเฟรชชี่แทบจะทุกปีแล้วครับ จริงๆแล้วนะครับการตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียนนี้ไม่ใช่แค่จะดูว่าใครป่วยหรือว่าไม่ป่วยนะ แต่ว่ามันคือการเช็คความพร้อมของร่างกาย ก่อนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองครับ นึกภาพดูสิครับว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังออกเดินทางไกลก็ต้องตรวจเครื่องตรวจลมยาง ให้พร้อมก่อนออกเดินทางใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับชีวิตมหาวิทยาลัยก็เหมือนกันครับ นี่คือการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของทุกคนครับ ร่างกายต้องพร้อมจิตใจต้องพร้อมนะครับ ก็คือพร้อมจะได้ลุยนะกิจกรรมลุยเรียนลุยสอบได้แบบไม่ต้อง กลัวล้มกลางทางนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีมากๆที่เราจะได้รู้จักสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นนะครับเพราะบางทีเราอาจจะมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ในร่างกายที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเช่นความดันสูงน้ำตาลในเลือดสูงหรือแม้แต่สายตาเอียงอะไรเงี้ยนะครับ และอย่าคิดว่าการตรวจสุขภาพคือเรื่องน่ากลัวนะครับมันไม่ใช่การเข้าห้องสอบแบบไม่ต้องคือไม่ได้ท่องสูตรไม่ต้องเดาข้อสอบแน่นอนนะครับ มีคุณหมอใจดีพยาบาลน่ารักคอยดูแลตั้งแต่ต้นจนจบแถมบางจุดมีบริการแบบไวทันใจอีกด้วยนะครับ เอาละครับฟังถึงตรงนี้ใครเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วครับบ้างว่าเอ๊ะทำไมต้องตรวจสุขภาพก่อนเข้าเรียนกันด้วยล่ะนะครับแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะครับเพราะในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยเขาตรวจอะไรบ้างแล้วต้องเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวให้พร้อมยังไงครับ ใครคิดยังคิดว่ายังไม่สำคัญนะต้องฟังต่อแล้วล่ะนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ได้มีแค่ในโรงพยาบาลนะแต่มันคือการดูแลตัวเองที่เป็นในแบบที่น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ ไหนใครเคยคิดว่าการตรวจสุขภาพ คือแค่มานั่งชิวๆวัดความดันแล้วกลับบ้านบ้างนะครับยกมือขึ้น โอ้ยอันนี้ผมเข้าใจเลยครับเพราะผมเองก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันตอนสมัยเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งเมื่อการละครั้งหนึ่ง <laughs> ใช่แล้วครับ แต่พอไปถึงหน้างานจริงๆแล้วครับโอ้โหสเต็ปการตรวจเนี่ยคือมีเป็นด่านนะครับเหมือนเกมผจญภัยเลยละครับเดินวนเป็นวงกลมแบบครบทุกจุดเลยล่ะครับ <laughs> แล้วก็ตรวจอะไรกันบ้างเลยครับงั้นมา list กันแบบสนุกๆกันแล้วครับเริ่มจาก จุดแรกครับวัดสัญญาณชีพนะครับตรวจชีพจรความดันโลหิตดูว่า ใจเราเต้นแรงเพราะตื่นเต้นหรือว่าแอบปิ๊งหมอหรือเปล่า <laughs> 2ก็คือลงทะเบียนนะครับแล้วก็รับสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอันนี้เหมือนเช็คอินก่อนเข้าโซนต่างๆจ้านะครับ 3ก็คือการคัดกรองความเสี่ยงด้านสุขภาพนะครับเขาก็จะถามประวัติส่วนตัวเราเบาๆนะครับไม่ต้องเครียดตอบตามจริงนะครับ4นะฮะพบแพทย์ครับตรวจร่างกายโดยคุณหมอที่น่ารักดูอาการทั่วไปนี่แหละครับ5ตรวจเลือดครับเจาะเลือดไปเช็คค่าต่างๆเช่นเม็ดเลือดน้ำตาลในเลือดเผื่อจะรู้ว่าเราเนี่ยหวานเกินไปหรือเปล่า6นะครับเก็บปัสสาวะครับฟังดูน่าเขินนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่ามีห้องส่วนตัวให้เรียบร้อยครับ7เอ็กซเรย์ปอดครับอันนี้สำคัญเลยล่ะครับ ช่วยตรวจโรคที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเช่นวัณโรคอะไรอย่างนี้ได้นะครับนี่คือ list มา7หัวข้ออาจจะมีนอกเหนือกว่านั้นนะครับแต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่นานเท่าที่คิดนะครับแต่ถ้าจะมาก็ขอให้มาตามเวลาที่กำหนด นะระบบก็จะจัดสรรให้ไม่แออัดและก็ราบรื่นมากนะครับแถมบางคนบอกว่าได้เจอเพื่อนใหม่ตั้งแต่ยังไม่เปิดเทอมเลยนะเพราะทุกคนมาตรวจพร้อมกันละครับ นอกจากนี้บางคนอาจจะได้รู้ว่าเรามีภาวะบางอย่างที่ ควรระวังครับ เช่นสายตาเอียงเล็กน้อยหรือว่าค่าความดันสูง ซึ่งพอรู้เร็วเราก็สามารถวางแผนดูแลตัวเองได้ทันทีแล้วครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการตรวจสุขภาพเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ มันคือโอกาสที่เราจะได้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในชีวิตแบบมั่นใจสุดๆนะครับ พร้อมจะลุยตรวจสุขภาพกันแล้วหรือยังครับ น้องๆนะฮะถ้ายังไม่แน่ใจต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ช่วงหน้าเราจะมาบอกเคล็ดลับการเตรียมตัวแบบละเอียดเลยจากครับ โอเคครับน้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการตรวจสุขภาพนั้นมีอะไรบ้างนะบอกเลยว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แต่ถ้าจะให้ผ่านฉลุยแบบไม่มีสะดุดเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนะครับ เหมือนเตรียมตัวไปเดทกับคุณหมอเอ้ยไม่ใช่นะครับ หมายถึงเตรียมตัวไปตรวจสุขภาพแบบเป๊ะๆตั้งหากเล่า <laughs> เอาละครับ ใครพร้อมจด checklist บ้างยกมือขึ้นนะครับ เพราะสิ่งที่ต้องเตรียมตัวไปเนี่ยสำคัญมากกว่าหน้าตาในวันนั้นอีกนะครับข้อแรกเลยนะครับ แต่งกายให้เหมาะสมนะครับ ใส่ชุดกีฬาแบบสุภาพ เช่นเสื้อยืด กางเกงวอร์มขายาวนะหรือว่าจะเป็นชุดพละของมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ ถ้าน้องๆได้แล้วนะครับอย่าเผลอใส่กางเกงยีนแน่นๆไปนะ เดี๋ยวนั่งไม่สบายตอนตรวจนะครับ ต่อไปนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะฮะโควิดนั้นอาจจะดูไม่รุนแรงเหมือนช่วงแรกๆ แต่ว่าตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งแล้วครับนะ สุขภาพก็ต้องมาก่อนเสมอนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ ต่อมาก็คือการดื่มน้ำเยอะๆนะก่อนตรวจครับเผื่อเวลาเก็บปัสสาวะจะได้ไม่เขินไม่รอนานนะครับ บางคนก็บอกว่าดื่มจนเกือบจะ เปิดก๊อกเป็นน้ำแร่ได้เลยทีเดียวละฮะ ส่วนน้องผู้หญิงครับฟังทางนี้ครับ หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อชั้นในที่มีโครงเหล็กนะครับ เพื่อความสะดวกในการเอ็กซเรย์ปอดจะได้ไม่ต้องถอดเปลี่ยนมา ถอดมาเปลี่ยนหลายรอบกันนะครับ แล้วก็เตรียมปากกาส่วนตัวไปด้วยนะ เพราะว่าต้องมีจุดลงชื่อลงทะเบียนหลายจุดนะครับ ใครไม่มีปากกาต้องขอยืมเพื่อนเนี่ยระวังโดนขโมยใจโดยไม่รู้ตัวนะฮะยิว และ พักผ่อนให้เพียงพอครับคืนก่อนตรวจอย่านอนดึกตื่นสายพยายามทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับ ไม่เวียนหัวไม่เป็นลมตอนเจาะเลือดนะครับ เพราะนั่นอาจจะกลายเป็นเหตุการณ์ เข็มหล่นมือสั่นได้เลยนะครับ แล้วก็ท้ายสุดครับไปให้ตรงเวลาครับตรวจสุขภาพไม่ใช่เซเว่นที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ มาให้ตรงตามรอบตามตารางที่กำหนดเพื่อลดความแออัดและก็ช่วยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับเล็กและน้อยนะที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยผ่านการตรวจสุขภาพแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องรีบไม่ต้อง งงนะแค่เตรียมตัวมาดีก็พอแล้วนะครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนรู้สึกยังตื่นเต้นหรือว่าไม่มั่นใจว่า ยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผมเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับทุกคนเนี่ยนะครับเขาพร้อมจะดูแลนะพี่ๆและเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพร้อมจะดูแลอย่างดีที่สุดแล้วครับ โอเคครับเตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมครับช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกกันต่อไปว่าทำไมการตรวจสุขภาพถึงสำคัญขนาดนี้ถ้ายังไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกแล้วครับ ครับมาถึงที่จุด ที่หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องซีเรียสในเรื่องการตรวจสุขภาพกันจังนะไม่ใช่แค่ดูว่าสุขภาพดี หรือเปล่าใช่ไหมนะครับใช่ครับนะการตรวจสุขภาพมันมากกว่านั้นเยอะเลยครับมันคือการตรวจสอบความพร้อมของร่างกายก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในสภาพแวดล้อมใหม่เจอเพื่อนใหม่นั่งเรียนหลายชั่วโมงทำกิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มแบบทุกวันนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราอาจไม่รู้เลยครับว่าในร่างกายเรามีอะไรแอบซ่อนอยู่นะครับเช่นปอดอาจจะเริ่มมีจุดว่าฝ้าจางๆหรือว่าเม็ดเลือดขาวสูงผิดปกติถ้าเราไม่ตรวจตอนนี้ก็อาจจะพลาดโอกาสรักษาตั้งแต่ต้นได้นะครับนอกจากนี้ยังมีประโยชน์ด้านจิตใจด้วยนะครับเพราะการรู้ว่าตัวเองสุขภาพแข็งแรงเนี่ยจะช่วยให้เราเริ่มต้นชีวิตนิสิตได้แบบมั่นใจสุดๆไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับอีกอย่างมหาวิทยาลัยเองก็ต้องแน่ใจว่าน้องๆทุกคนที่เข้ามาเรียนมีร่างกายที่พร้อมด้วยครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อหรือว่าปัญหาสุขภาพที่อาจจะส่งผลกระทบในการเรียนในระยะยาวได้นะครับสรุปคือการตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการ รู้ว่าป่วยไหมแต่มันคือการใส่ใจตัวเองก่อนจะสายเกินไปนะครับ ใครครับได้ประโยชน์จากการตรวจสุขภาพบ้างนะครับตอบพร้อมกันในใจเลยนะครับว่า ทุกคนครับเพราะนี่คือ win-win situation ของแท้แล้วครับ เริ่มจากฝั่งมหาวิทยาลัยก่อนนะครับเขาก็มั่นใจว่าได้นิสิตที่เข้ามาเรียนโดยไม่มีโรคติดต่อร้ายแรงไม่มีปัญหาที่จะกระทบกับการเรียนหรือ ผู้อื่นนะครับแถมยังช่วยลดภาระในระยะยาวเช่นค่าใช้จ่ายการรักษาหรือว่าความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในมหาวิทยาลัยนะครับทีนี้มาดูฝั่งเราบ้างนะครับน้องๆจะได้รู้ว่าตัวเองนั้น มีโรคแฝงหรือว่าความเสี่ยงอะไรไหมนะครับบางทีร่างกายเราเนี่ยส่งสัญญาณเตือนอยู่แต่เราอาจจะไม่เคยรู้นะครับ การตรวจสุขภาพเนี่ยคือโอกาสทองนะครับในการจับสัญญาณนั้นได้ทันเวลาละครับ แล้วอย่าคิดว่าแค่เจาะเลือดตรวจปัสสาวะ เอ็กซเรย์ปอดจะไม่มีค่าอะไรนะครับข้อมูลเหล่านี้สามารถบ่งบอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจาะเลือดเนี่ยก็บอกถึงระดับน้ำตาลเรื่องของ ดูไตนะถ้าเราตรวจปัสสาวะนะครับหรือว่าการเอ็กซเรย์ปอดก็จะดูว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติในปอดของเราหรือเปล่านะครับหรือแม้แต่การ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินการนอนของเราเนี่ยก็จะได้รู้กันนะครับและที่สำคัญฮะมันยังทำให้เรามีแรงจูงใจในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีสุขภาพดีสำหรับลุยชีวิตนิสิตแบบสุดปังทุกเทอมใช่ไหมล่ะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับการตรวจสุขภาพคือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเองนั่นแหละครับเพื่อชีวิตมหาวิทยาลัยที่สดใสแข็งแรงและก็เต็มไปด้วยพลังนะครับเอาช่วงหน้ามาฟังกันต่อว่าแล้วถ้าเราไม่ตรวจสุขภาพล่ะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับห้ามพลาดเลยละครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลในใจแหละครับเช่นกลัวเข็มครับพี่นะหรือว่าไม่ชอบให้คนอื่นจับตัวเยอะนะครับอันนี้ผมเข้าใจนะฮะความรู้สึกแบบเนี้ย มันไม่ผิดเลยครับใช่เลยครับไม่อยากตรวจสุขภาพมีเหตุผลมากมายทั้งเรื่องความเครียดความไม่มั่นใจหรือว่ามีภาวะสุขภาพบางอย่างที่น้องไม่อยากเปิดเผยแต่ อย่าลืมนะครับว่าการตรวจสุขภาพครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบการรับนิสิตครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ได้ตรวจเพื่อจับผิดหรือว่าประจานอะไรนะครับแต่เป็นการตรวจเพื่อป้องกันปรับตัวและก็ช่วยให้น้องๆเนี่ยเริ่มต้นได้อย่างปลอดภัยและราบรื่นนะครับ และถ้ามีปัญหาจริงๆเนี่ยเช่นกลัวการเจาะเข็มเอามากๆเจาะเลือดมากๆเนี่ยครับหรือมีภาวะแพ้อย่างหนักเนี่ยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยครับเขาจะดูแลเป็นพิเศษแบบมืออาชีพเลยละครับ อย่าลืมนะว่าถ้าไม่ตรวจก็อาจมีผลต่อสิทธิ์การขึ้นทะเบียนนะครับหรือว่าเข้าเรียนในวันเปิดเทอมนะครับแถมเสียสิทธิ์การดูแลระบบสุขภาพอีกต่างหากนะครับที่มันไม่คุ้มมาเลยทีเดียวนะครับนะถ้าน้องๆนะฮะมีเหตุผลพิเศษที่ไม่สะดวกจริงๆนะฮะก็แนะนำให้รีบติดต่อนะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสุทธาเวชเองก็ดีหรือว่าคณะของตัวเองนะครับเพื่อหาทางออกร่วมกันนะครับอย่าหนีอย่างเงียบนะเพราะเราอยากให้น้องเนี่ยเข้าร่วมอย่างสมบูรณ์นะครับสุดท้ายนะการตรวจสุขภาพไม่ใช่การทดสอบความกล้านะครับแต่เป็นก้าวแรกของการดูแลตัวเองนะครับและผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยจะผ่าน ไปได้แบบหล่อๆสวยๆแน่นอนนะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในตอนนี้กันนะครับ ก็ขอชื่นชมและปรบมือให้กับน้องๆทุกคนที่ตั้งใจฟังกันจนจบนะครับเพราะแค่การเปิดใจรับฟังเรื่องสุขภาพก็เป็นจุดการเรียกว่า จุดเริ่มต้นนะของการรักตัวเองแล้วล่ะนะครับ ใช่เลยครับนะเพราะว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ภารกิจที่ต้องทำก่อนเข้าเรียนเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันคือของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเองเพื่อชีวิตนิสิตที่แข็งแรงสดใสแล้วก็มีพลังเต็มร้อยในทุกวันนะครับผมอยากบอกน้องๆว่าชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะครับแต่มันคือการเรียนรู้ตัวเองจากการได้เจอเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ได้ทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำและที่สำคัญคือได้เติบโตอย่างมีความหมาย การดูแลสุขภาพจึงเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยได้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะไม่ว่าเราจะเรียนหนักกิจกรรมแน่นหรือว่าสอบติดกัน3วิชาใน2วันอย่างเงี้ยครับโอ้โหร่างกาย พร้อม ใจเราก็พร้อมไปด้วยล่ะครับ ผมขอฝากไว้เลยนะครับว่า ถ้าวันไหนเหนื่อยท้อหรือว่ารู้สึกไม่โอเคกับชีวิตมหาลัยเนี่ยให้กลับมาถามตัวเองว่าวันนี้เราดูแลตัวเองดีแล้วหรือยังครับกินข้าวหรือยังพักผ่อนพอไหมหัวเราะกับเพื่อนบ้างหรือเปล่าครับ และไม่ต้องกังวลที่จะขอความช่วยเหลือนะครับ จะทั้งจากเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าอาจารย์ เราทุกคนน่ะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วก็อยากให้ น้องทุกคนนะไม่โดดเดี่ยวในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆรหัส68ทุกคนนะฮะเก่งมีศักยภาพและพร้อมจะเปล่งประกายในแบบตัวเองเริ่มต้นด้วยการดูแลสุขภาพนี่แหละครับ และก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับและพบกันในรั้วมหาวิทยาลัยตัวจริงในเร็วๆวันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับสู้ๆสวัสดีครับ